โอ้เหลี่ยมตรงนี้ด้วย ให้ผมตั้งใจจะมาถ่ายคุณต้น ให้พูดถึงในส่วนนี้เพราะผมต้องการตัวอย่าง ทุกวันนี้ที่ผมทำอะไรพวกนี้ผมต้องการตัวอย่างคือประเทศเราและคนบ้านเราเนี่ยต้องการตัวอย่างว่าคนมีคนคนหนึ่งเนี่ย ใช่ไหมคุณต้นเป็นคนหนึ่งทำไม คำว่าเฮือนมันไม่ใช่ว่าแบบเฮือนโบราณนี่มันว่าอันนี้มันก็ยุคสุดท้ายมาแล้ว ยุคนี้เป็นยุคที่น่าสงสารสุดไอ้หลัง2500มันถูกรื้อมากก็คนที่ว่ามันไม่ใช่เรือนเก่าไง
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะก็เรามีอ่ะใช่ไหม เราก็สามารถเนี่ยคุณต้นดูสิเนี่ยเขาเก็บยังไงไม้เห็นไหมเนี่ยเขาเข้าริมไม้อ่ะ มันต้องทีละแผ่น นั่นคือเขาจะมานั่งจัดอ่ะ ใช่ไหมมานั่งจัดมานั่งเรียงลายเรียงอะไรและความละเอียดอย่างพ่ออ่ะ
เขาเป็นคนละเอียดมากเขาละเอียดสุดๆนะ
ใช่ โอ้ผมไม่รู้ว่าอยู่ในที่ตำแหน่งดีมากตรงสี่มุมนี้ด้วยผมผ่านบ่อย ไอ้ลายนั้นผมก็ชอบกันอ่ะ ที่เขาดีไซน์เป็นลายฉลุที่ผสมกันหน่อยๆก็เป็นยุคที่มันก่อนที่มาเป็นตึกเป็นอะไร เนี่ยคุณต้นดูสิเนี่ย คุณเคยเห็นวงกบในไซส์นี้ไหม ปกติเขาใส่แค่หน้าสี่ไม่เขาใช้หน้าหก โอ้ย ดูสิ
มันโอ
นี่ของเขาเยอะมากในดาบเดิมแล้วเขาเก็บหมด
มัน over spec ครับ
ครับผม
จริงๆเยอะเยอะมากกว่านี้ครับ ข้างล่างก็มีของเก็บเยอะมาก
แต่นี่มันไม่สักข้างหลังด้วย
ใช่ครับมันไม้สักข้างหลังครับ มันน่าจะยากหายากมากๆครับ
เขาเป็นคนใจดีด้วยนะ มาแล้วรู้สึกแบบใช่ไหมเขาเป็นคนใจดี
ฮะ ครับ
เป็นคนสำอางเหมือนว่า
รู้สึก